สถาบัน ก็ได้มาร่วมพร้อมกับคณะ มหาเถระพระเถรานุเถระ ในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วย ทุเลาเบาบางลงในส่วนของความเศร้าโศกเสียใจ ญาติโยมอาจจะคิดไปว่าเอ๊ะ พระอาจารย์กมลหรือพระอาจารย์โย่ง แม้แต่พระทุกรูปที่บวชมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปี คงจะไม่เสียอกเสียใจ ก็ถือได้ว่าปุถุชนคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะโยม แต่ความรู้สึกนั้นอาจจะมากน้อยต่างกันไป ญาติโยม ที่ใกล้ชิดธรรมะรู้จักธรรมะ รู้ว่าทุกชีวิตนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็คงจะ ทุเลาเบาบางไปในส่วนของความเศร้าโศกเสียใจเมื่อเกิดความสูญเสียของผู้ที่มีความสำคัญ ในครอบครัว ในส่วนของพระก็เช่นเดียวกัน ธรรมะที่พระคุณเจ้า คล้ายกับญาติโยมแต่ไม่เหมือนญาติโยมนะ ไม่เหมือนญาติโยม พระที่บวชนานๆอาจจะ ชิน อาจจะชินกับ เรื่องของงานศพ เห็นการสูญเสียมาเยอะก็อาจจะปลงได้เยอะหน่อยนะโยม แต่ไม่ใช่ปลงได้ทั้งหมด ลงไป เปรียบประดุจเหมือนสิ่งของที่เราพยายามสั่งสมไว้เก็บไว้มากมายเหลือเกินแต่ก็ไม่สามารถที่จะนำติดตัวไปได้ ไหลมาแล้วก็ไหลไปผ่านมือไป และสำหรับในวันนี้ในส่วนของครอบครัวเนียมพิบูล สิ่งที่ อยากจะพูดก็คือ กราบขอบคุณอาจารย์กมล หรืออาจารย์โย่งเรียกตามอัตลักษณ์ของท่านนะพระอาจารย์โย่ง ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่ ช่วยเหลือ สังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมของพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นสังคมของญาติโยม ท่านก็ไปร่วมด้วยช่วยกันเกือบจะทุกงานถ้ามีเวลามีโอกาส ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาร่วม ความแสดงความเสียใจ ร่วมไว้อาลัย กับการจากไปของโยมบิดาของท่านสาระกับบรรดา ญาติโยมที่ได้มาร่วมงาน ครับในส่วนของลำดับพิธี หลังจากที่ท่านประธานในพิธีในวันนี้ก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสาครมุนีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร ได้มาเป็นประธาน รดน้ำศพคุณพ่อมนัสเริ่มประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ในส่วนนี้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานบำเพ็ญกุศล ก็คิดว่าคงจะเป็นทุกงานนะโยมอยากที่จะทำบุญให้เยอะๆอยากที่จะ ได้สั่งสมกำลังเอาไว้ในระยะในระยะเวลา สี่ห้าคืนหรือเจ็ดคืนนี่ก็ต้อง เรียกว่าต้องเหน็ดเหนื่อย ในการจัดงานนอกจากจะ เสียอกเสียใจงานนี้ยังไม่มีใครมาปูผ้า ไม่ได้จัดเตรียมเอาไว้ไม่ได้เตรียมเอาไว้เดี๋ยววันสองวันก็คงจะ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้จัดเตรียมสถานที่ ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบว่าเมื่อถึงงาน ครับในวันนี้ ในนามของครอบครัวเนียมพิบูลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกับ ญาติโยมทุกๆคนทุกๆท่านนะ ทุกท่านก็ดีก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่จะช่วย ทุเลาเบาบางเรียกว่าช่วยบรรเทา ไปได้บ้างเป็นบางส่วน ในสิ่งที่เรียกว่าความเสียใจ ของครอบครัวเนียมพิบูล ครอบครัวเนียมพิบูลนะครับขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสาครมุนี พ่อเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร วัดเจษฎารามพระรามหลวงในวันนี้จะได้เดินทาง ก็จะได้ขอกราบรัตนา พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสาครมุนีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งจะเป็นองค์ประธาน รดน้ำศพคุณพ่อมนัสเนียมพิบูล เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำร่างของคุณพ่อมนัสเนียมพิบูลบรรจุใส่ลูกหีบเป็นที่เรียบร้อย ขึ้นตั้งบำเพ็ญกุศลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้เริ่มประกอบพิธี ในพิธีที่เรียกว่าพิธีสวดปิดหีบนะครับเริ่ม ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเป็นวาระแรกจะได้กราบอาราธนาพระมหาเถระพระเถรานุเถระสิบรูปด้วยกันที่จะได้ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์รับทักษิณานุปทาน เนียมพิบูลพร้อมกับ เจ้าหน้าที่ได้นำร่างของคุณพ่อมนัส เนียมพิบูล บรรจุใส่ลูกหีบขึ้นตั้งบำเพ็ญกุศล เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อาภรณ์เจ้าคณะอำเภอบ้านแพ้ว วัดละศรีราชสโมสรรูปที่สามนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอดุลสาครกิจเจ้าคณะตำบลนาดีวัดบางปิ้ง รูปที่สี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสาครรัตนาภรณ์บนท่าไม้ก็คือท่านพระครูสุนทรสาครกิจผู้ที่เป็นพระลูกชายบอกว่าคุณพ่อนั้นเกิดอาการแน่น แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกก็พาไปโรงพยาบาล นอนอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณสักสองคืน หมอบอกว่าปอดติดเชื้อทำให้คุณพ่อนั้นจากไป อย่างกระทันหัน ทำ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ สาธุ คุณท่านท้าวพรหมจักร ท้าวยักษ์สโมโค ท้าวเวสสุวรรณโน กายโกแสน จงนำดอกไม้นี้ ไปไหว้พระเกศจุฬามณี ไปไหว้พระเกศจุฬามณี ระหว่างทางเจอผู้หนึ่งผู้ใด ใครขออย่าให้ เป็นอันขาด เป็นอันขาดโสทายะ โสทายะ ตังสุขัง ธัมมังอเปหิ กสา จงกลับมานี่มามา มาดูแลปกปักรักษา ลูกและหลานพี่พี่น้องๆให้อยู่อย่าง มีความสุข มีความเจริญ หากสิ่งหนึ่งหนึ่งใด ลูกและหลานพี่พี่น้องๆเคยสบประมาท พลาดพลั้ง ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ไม่นึกได้ก็ดี เอาโหสิกรรม ให้แก่พี่น้องทั่วหน้าด้วยเทิน พ่อทางหลวง พ่อทางหลวงมาหรือลูกจะปิดหีบเลย ปิดหีบเลย ตรงเลย
ตอนแมงวันนะ
ทำไมถึงมีครับ
ยกยกยกขึ้นหน่อยนะขึ้นหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝาโลงเลขอะไรวะ สามศูนย์สี่ครับ สามสี่สี่ ครับ เดี๋ยวผมจะพลาด เอาเอาเอา
ติดนะ
ไหนไหน